สวัสดีครับ วันนี้จะทำต้มจืดมะระและไข่น้ำผสมกันนะครับ กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับ คือหัวไชเท้าหนึ่งหัวใหญ่ๆ หั่นไว้แบบนี้นะครับ ก็ถั่วลิสง จะดิบหรือคั่วก็ได้ครับ เดี๋ยวเราใส่ไปในหม้อต้ม นี่อกไก่หมักเอาไว้แล้วครับ แล้วก็ไข่ไก่ห้าฟอง ใบมันเล็ก จะเบอร์ 0 ก็สี่ฟองพอ เครื่องปรุงรส ผักกาดขาวนะครับ ใครจะใส่เห็ดหอม ใส่เต้าหู้ ใส่อะไรก็ได้ครับที่ท่านชอบ ตามสบายเลยครับ เมนูนี้ไม่มีสูตรเด็ด แต่เราดัดแปลงผสมผสานกันไปตามที่ของมีอยู่ในตู้เย็นครับ เดี๋ยวเรามาเจียวไข่กันครับ ไข่เจียวในนี้นะครับ โดยเหยาะน้ำปลานิดๆ หรือไม่ต้องเหยาะก็ได้ครับ เดี๋ยวเราตีกัน ตีให้มันเป็นฟอง ระหว่างที่รอเจียวไข่นะครับ เราก็ต้มอันนี้ไปพลางๆ ก่อน เพราะกว่าจะเดือดคงใช้เวลา ใส่น้ำพอประมาณคราวนี้นะครับ แล้วก็เติมก้อนคนอร์ไปสองก้อน ก่อน ทำแบบโดดเดี่ยวเดียวดาย ไม่มีคนช่วยสักคน อีกมือถือกล้อง อีกมือทำ บ้า สุดยอด โอเค เดี๋ยวปิดฝา เราให้มันเดือด เดือด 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 เดือดจัด ตั้งกระทะใส่น้ำมันพอประมาณนะครับ พอร้อนๆ แล้วก็เท อันนี้ไข่เจียวคงเป็นกันทุกบ้านนะ คงไม่พูดมาก แต่ตัดต่อไปบางช่วงเพื่อง่าย กลิ่นหอมที่ไข่เจียวนะ หอมจริงๆ เบาไฟลงสักนิด นี่ไม่ต้องเปิดครับ เพราะเดี๋ยวเราก็ต้องตักเป็นชิ้นๆ อยู่แล้ว สุดท้ายเปิดไฟแรง ไล่น้ำมัน โอเค พักใส่จานไว้ก่อน โอเค มาดูอันนี้กัน คงจะเดือดแล้ว ว้าว พอดีเลย แล้วก็ใส่ผักกาดขาวลงไป ใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปหมดเลย ใส่เนื้อไก่ลงไปที่หมักไว้หมดเลย ไม่ต้องคนนะครับ แตะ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  รอมันเดือดอีกที โอเค ใช้ได้ ปิดฝา รอเดือดอีกครั้ง ระหว่างรอให้มันเดือดให้หัวไชเท้าสุก ก็ต้องมาล้างจาน ทำเอง ล้างเอง นักเลงพอ <laughs> ล้างไป อย่าบ่น จริงเขาบอกว่าล้างจานบีบน้ำยาลงไปบนนี้ แล้วก็ใช้ด้านนี้ถู น้ำยาจะซึมทะลุไปอย่างนี้ จะไม่นิยมถูด้านนี้ จะใช้ได้นานทน อันนี้จากเจ้าของ 3M เลยนะ แนะนำ บังเอิญไปอ่านเจอในเว็บท่าน ไปก่อน ฆ่าเวลา เอาละครับ ได้เวลาแล้ว เรามาดูกัน ว้าว หัวไชเท้าสุกหรือยังหนอ นิ่มแล้ว โอเค สุกใช้ได้ จากนั้นก็ใส่ไข่ไป ปิดฝา ปิดแก๊ส เป็นอันเสร็จพิธี ดูอีกที โอ้ บางคนถามว่าถั่วลิสงนี้ใช้ของอะไร บางคนกลัวเป็นเชื้อรานะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูยี่ห้อนี้ ถ้าเห็นแล้ว แม่ต้องเข้าแล้วมั้งงานนี้ นี่นะครับ แบรนด์นี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ ไว้ดูใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ